อ่ะสวัสดีครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะแนวนะครับสำหรับน้องๆผู้หญิงนะครับอาสาสมัครทหารพรานหญิงนะครับและน้องๆที่จบรดปีสามผู้หญิงขึ้นไปนะครับสามารถสอบเป็นนายทหารสัญญาบัตรได้ ในปีนี้เนี่ยปี หกหกเนี่ยมีตำแหน่งที่ไม่จำกัดวุฒิปริญญาตรีนะครับสำหรับบุคคลผู้หญิงนะครับที่เป็นอาสาสมัครทหารพรานนะครับจะต้องมีปริญญาตรีนะครับตรงตามตำแหน่งที่รับสมัครแล้วก็มีระยะเวลาปฏิบัติงานเนี่ยไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนะครับถ้าผู้หญิงที่จบรดปีสามเนี่ยก็ต้องจบรดปีสามขึ้นไปและมีคุณวุฒิปริญญาตรีนะครับในส่วนของคุณสมบัติเนี่ยไปอ่านให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ทีนี้เนี่ยในส่วนของตำแหน่งนะครับบัญชีมันจะรวมอยู่กับ การรับสมัครยสทบแบบมีคุณวุฒิพิเศษนะครับแต่ในส่วนของอาสาสมัครทหารพรานและน้องๆที่จบรดปีสามเนี่ยจะได้เปรียบมากๆผู้หญิงนะอันนี้สำหรับผู้หญิงเท่านั้นนะครับ จะเห็นได้เลยว่าจะมีตำแหน่งนะครับครูฝึกนักศึกษา ตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะที่รับผู้หญิงเท่านั้นที่จบปีสามหรืออาสาสมัครทหารพรานหญิงเท่านั้นนะครับ ไม่จำกัดวุฒิปริญญาตรีนะครับขอแค่จบปริญญาตรีสาขาใดก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากน้องจบปริญญาตรีอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นอาสาสมัครทหารพรานผู้หญิงหรือรดปีสามหญิงเนี่ยมาสอบได้นะครับส่วนมากก็จะเป็นครูฝึกนสทนะครับเป็นเหล่าสารบัญบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับซึ่งมันการแข่งขันจะน้อยกว่ารอบพลเรือนขึ้นเยอะและใครที่เรียนรดปีสามหรือเป็นอาสาสมัครทหารพรานผู้หญิงเนี่ยอยากเป็นนายร้อยเนี่ยต้องบอกตรงว่าปีนี้รับเยอะจริงๆนะครับ